เต้าหวยแก้มใหญ่ เต้าหวยแก้มโต โอ้โห น่ารัก ในวันนี้เต้าหวยมาด้วยอาการจมูกชอบตัน แม่มีเทคนิคมากเลย ในการทำให้น้องหาย ใครที่จมูกที่บ้านชอบตัน ชอบมีปัญหาคล้ายๆจะเป็นไซนัส คล้ายๆต้องพ่นยาตลอด แม่บอกว่าแม่ทำได้ เรามาดูขอดูภาพ after นิดนึง เราขอดูภาพ after ที่ทำให้น้ำมูกออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำให้ดูว่าทำอย่างไรนะคะ หลายๆคนไม่เข้าใจนะว่าแบบน้องแมวเนี่ยมีขี้มูกตันเป็นยังไง นี่คือเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่แม่ทำไปแล้วนะคะ น้องออกมาย้อยขนาดนี้เลย แม่ขา น้องย้อยมาก และในวันนี้เราอยากให้ดูว่า how to ทำยังไงให้ขี้มูกย้อยนะคะ แม่ขา how to อันดับแรกนะคะ เราจะต้องทำให้ทิชชู่ปลายทิชชู่ของเรานะคะ เป็นแบบนี้แม่ขามายืนตรงนี้นิดนึงนะคะ คุณแม่สวยมากนะคะ คุณแม่ แม่ขาทำยังไงนะแม่ แม่ต้องทำให้ดูตั้งแต่แรกก่อน แม่ค่ะแม่ เราต้องดูแม่ก่อนนะคะ ดูนะคะแม่ แม่ดูแบบเป็น professional เลยอะแม่ดูทำได้ทั้งสองด้านเลยเห็นไหม เราใช้ได้สี่ด้าน หนึ่งทิชชู่เราใช้คุ้มมากค่ะ เอาเลยค่ะแม่ เป็นหนุ่มใช่ไหม ใช่
ใช่ค่ะ
ตั้งใจดูนะคะ บ้านจูเนียร์ดูไว้ บ้านจูเนียร์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เอาแล้วนะคะ เขาอั้นจามได้เก่งมาก เอาแล้วนะคะ เตรียมตัว แม่นะคะ มีความแบบต้องแหลมจริงๆนะ ต้องแหลมให้เข้าไปจริงๆแม่เก่งมากนะคะ เขาจะอาจจะ
รอแล้วค่ะนั่น
เอาไหนขอดูขี้มูกหน่อย
ตัวแล้ว
<laughs> ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ
ไว้สู้ๆเดี๋ยวนะ
สู้ๆเต้าหวยสู้ๆ เฮ้ยออกมาเยอะแม่ขาหมอคันจมูกขึ้นมาทันทีเลยน้องคายซาลาเปาออกมาอมไม่กี่ลูกแบ่งกันนะ ดูดิเต้าอ้วนน่ารักนะ หมอจะเล่าให้ฟังเลยนะ หมอจะเล่าให้ฟังเลยนะ เป็นวิทยาทานชั้นยอด ใคร อุ้ย แม่หาเช็ดให้ทันค่ะแม่ เช็ดก่อนค่ะแม่ ด้านแนวป้านเช็ด ด้านแนวแหลมแหย่นะคะ อันนี้เป็น how to ที่ดีเยี่ยมมากๆ หมอบอกเลยนะคะ ว่าน้องจะหายใจโล่งขึ้นมาทันทีนะคะ จะหายใจโล่งขึ้นมาทันที แต่ก่อนเนี่ย ถ้ายังไม่ทำแบบนี้นะคะ น้องจะอ้าปากหายใจจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ เอา
<laughs> ก้อนนี้ออกมาแล้ว ก้อนนี้ออกมาแล้ว แล้วก้อนนี้ออกมาแล้ว กลืนไม่เป็นไรนะคะ มันออกจากโพรงไปแล้ว
อ๋อค่ะ
มันออกจากโพรงไปแล้วนะคะ น้องขี้มูกยืด ขออีกอันนึงนะคะ ทิชชู่อีกอันนึงนะคะ เอา cotton bud ไหม เอา cotton bud มานะคะ หลายๆคนนะคะ นี่คือการสาวขี้มูกนะคะ หมอชอบแม่มากเลยอ่ะ แม่ดูเป็น professional อ่ะ เผลอๆนะคะ แม่ทำเก่งกว่าหมอทำอีกนะคะ แม่บอกว่าทำมาบ่อยๆ เชื่อไหมว่าน้องจะหายใจดีขึ้นมาก จากที่อ้าปากหายใจนะคะ จากที่อ้าปากหายใจ แล้วก็ได้ยินเสียงที่จมูกครืดคราดครืดคราดครืดคราดตลอด เดี๋ยวนะคะแม่ขาขอยืมด้วย แม่ไม่น่าเชื่อโหแม่น่ารักแม่ เขาบอกว่าถ้าแมวชอบจามฟิตฟิตทำไมไม่ต้องนะคะ คือแมวจามฟิตฟิตธรรมดาไม่ต้อง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันหายใจแบบขาดแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันมีเสมหะอยู่ข้างใน แล้วที่หมอพูดประจำนะคะ ว่าแมวเนี่ยเหมือนจะมีโพรงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีแบบจมูกน้ำมูก แล้วหายใจไม่ลงสักทีเหมือนจูเนียร์ลิงแสบนะคะ จูเนียร์ลิงแสบดูไหนนะ อันนี้นะคะเป็น how to นะคะ ที่บ้านเต้าหวยนะคะ ใช้มาแล้วเขาบอกว่าได้ผล ซึ่งตะกี้หมอก็ยืนยันจริงว่าได้ผล เพราะตะกี้ใครเห็นทันบ้าง ออกมาเยอะมากเลยนะคะ แอบฟินแท้นะคะ น้องกินอยากกินซาลาเปาเลยแมวอ้วน พันนี้เป็นพัน
มันกิน
มันชกิน ดูขานะคะ ตะกี้เขาเอาขามาว่าอย่าอย่าอย่าแต่ไม่ถึง <laughs> ดูหน้า จมูกชมพูแม่ดูแลน้องดีจัง แม่ขาแม่ทำคาเฟ่แมว
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ชลบุรีค่ะ
แม่ทำคาเฟ่แมวที่ชลบุรีนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อคาเฟ่แมวว่า
ชื่อแคตตาล็อกคาเฟ่ค่ะ
แคตตาล็อกคาเฟ่นะคะ ก็ใครก็ตามนะคะที่อยากจะเจอหนูตัวจริง หนูอยู่แคตตาล็อกคาเฟ่นะจ๊ะ บอกว่าอยากนัดขูดหินปูนกับหมอคุยกันใน inbox นะคะ น้องสะอาดจัง สำหรับวันนี้ how to การทำให้น้องแมวจามจะช่วยทำให้น้ำมูกหรือขี้มูกที่ตันอยู่นะคะ สามารถที่จะออกได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเจ้าของน้องเต้าหวยนะคะ มากๆเลย บ๊ายบาย